สวัสดีค่ะ โค้ชสิริลักษณ์ ตันศิรินะคะเอาละค่ะคลิปนี้ดีมากๆเลยตั้งใจฟังนะคะ วิธีเอาชนะความกลัว ดีไหมคะ วิธีเอาชนะความกลัวนะคะเอาเราฟังดีนะคะ หลายๆคนเนี่ยมีความรู้ มีความสามารถมีศักยภาพมากๆเลย แต่ขี้กลัวขี้อายไม่กล้าแสดงออกเข้าใจไหมคะ หลายคนเนี่ยมีความกลัวปิดกั้นศักยภาพเยอะมากๆเลย บางคนก็กลัวการเปลี่ยนแปลงไอ้กลัวการเปลี่ยนแปลงนี่เป็นความกลัวอันดับต้นๆเลยของหลายๆคนนะคะ ให้ไปทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ จะไม่กล้าไป ย้ายแผนกก็ไม่เอาอะไม่อยากย้ายแผนกได้ไหมอยู่แผนกเดิมได้ไหม ให้ไปเปิดตลาดใหม่ๆโอ้ไม่เอาอะขอดูตลาดเดิมได้ไหมเข้าใจไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ยชอบเงี้ยให้เปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนอะไรบ้างโอ้ไม่เอาขอทำแบบเดิมเห็นไหม <laughs> เป็นอย่างนี้หมดอะกลัว เขาเรียกว่าติดอยู่กับ comfort zone comfort zone คือโซนสบายๆความเคยชินเดิมๆนะเพื่อนคนเดิมๆกลุ่มเดิมๆนะที่ทำงานเดิมๆเส้นทางเดิมๆทุกอย่างเราจะเคยชินกับสิ่งเดิมๆเข้าใจไหมงานรูปแบบเดิมๆเนี่ยเพราะเราไม่กล้าทำสิ่งใหม่ๆมันมีความกลัวอยู่ในใจ มีความกลัวอีกหลายอย่างนะเมื่อกี้กลัวการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะกลัวผิดหวังกลัวเสียใจเลยไม่อยากตั้งเป้าหมายนึกออกไหมคะพอไม่ตั้งเป้าหมาย ชีวิตมันก็ไม่ไปไหนความสำเร็จมันก็เตี้ยมากๆเพราะมันไม่กล้าตั้งเป้าหมายเพราะกลัวเสียใจกลัวตั้งเป้าหมายแล้วทำไม่ได้ไม่อยากรู้สึกเสียใจเนี่ยปิดกั้นศักยภาพแล้วศักยภาพมันจะขยายนะความสำเร็จจะขยายก็ไม่ขยายแล้วเพราะเรากลัวมันปิดกั้นศักยภาพแล้วเห็นไหมคะนี่นะ กลัวคนว่ากลัวดูไม่ดีโอ้สารพัดความกลัวปิดกั้นศักยภาพหมดเลยทำให้เราเนี่ยไม่กล้าแสดงความสามารถออกไปเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เราใช้ชีวิตนะคะตัวเราเองอยากสำเร็จนะต้องเพิ่มความกล้าหาญในตัวเองให้มากขึ้นโอเคไหมคะแล้วอยู่ในบริษัทอะไรก็แล้วแต่เนาะใครเป็นพนักงานทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องพยายามนะพัฒนาตัวเองเอาความเก่งเอาความรู้เอาความสามารถออกมาสร้างคุณค่าให้กับบริษัทออกมาสร้างคุณค่าให้องค์กรนะเราต้องเป็นคนที่มีคุณค่านะคะเอาความรู้ความสามารถศักยภาพเราออกมาสร้างคุณค่าเยอะๆนะนี่นะเวลาที่เรากลัวนะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่กันนะ ฟังให้นะต่อไปนี้คิดใหม่กันนะ ถ้าเราไม่ทำอะไรผิดนี่ไม่ต้องกลัวและไม่ต้องอายโอเคไหมคะถ้าเราไม่ทำอะไรผิดไม่ต้องกลัวและไม่ต้องอายนะกล้ากล้าแสดงความสามารถกล้ากล้าแสดงออกโอเคไหมนึกถึงโค้ชนะท่องคาถา1 2 3ลุยแล้ว take action ทันทีลงมือทำทันทีท่องคาถา1 2 3ลุยแล้วลงมือทำ take action ทันทีโอเคไหมคะ กรีสลบครับผมนะฟังให้ดีนะคนที่เขามีความกล้าหาญไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความกลัวนะคะแต่เขาก็ลงมือทำทั้งๆที่เขากลัวเขาถึงสำเร็จได้มากขึ้นจริงหรือเปล่า นี่คือเซตเทคนิคการปลุกยักษ์ชนิดหนึ่งเลยนะคะเทคนิคการปลุกยักษ์คือปลุกศักยภาพนะเอาความเก่งความสามารถออกมาใช้ให้มากขึ้นเจ๋งไหมแบบนี้ นี่นะเชื่อไหมคะมีหลายคนนะเป็นนักขายเนี่ยมาปลุกยักษ์กับโค้ชนะโอ้โหกลับไปทำผลงานระเบิดระเบ้อเลยครับผมนักขายหลายคนเนี่ยกลัวเสียงปฏิเสธเข้าใจไหม กลัวเสียงปฏิเสธก็เลยไม่กล้าที่จะไปหาลูกค้าเพราะกลัวเขาปฏิเสธไปแล้ว ไม่ต้องกลัวท่องคาถา1 2 3ลุยเดินหน้าออกไปขายโอเคไหมคะโอ้โห ผลงานระเบิดระเบ้อครับผมขายประกันนี่นะระเบิดเลยครับทำ MLM ทำเครือข่ายนะโหยอดบึ้มบึ้มบึ้มลูกทีมเพิ่มกระจายเลยครับนะเอาละนะฟังดีนะคะใครก็แล้วแต่อยากพัฒนาศักยภาพตัวเองแบบก้าวกระโดดเลยนะคะโค้ชเรียนเชิญนะมาปลุกยักษ์มาปลุกยักษ์ อาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนที่กรุงเทพนะคะแล้วก็สัญจรนะไปอุดรอาทิตย์ที่ 2 เมษายนไปอุดรนะพี่น้องชาวอีสานมาเจอกันนะแล้วก็ที่อีสานอีกอันนึงนะคะคือไปที่ปากช่องอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนะคนอีสานน่ารักมากๆเลยไปแล้วก็แบบมีหลายกลุ่มนะคะอยากเชิญโค้ชไปจัด แต่ภาคอื่นรอก่อนนะ <laughs> ภาคอื่นรอก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ตารางงานบรรยายแน่นมากๆเลยโอ้บริษัทองค์กรเชิญไป in-house ก็แยะมากมายเนอะแล้วนี่นะองค์กรไหนก็แล้วแต่ผู้บริหารฟังโค้ชนะคะผู้จัดการฝ่ายขายฝ่ายการตลาดผู้บริหารเนี่ยนะคะเจ้าของธุรกิจใครก็แล้วแต่อยากพัฒนาทีมของตัวเองนะพัฒนาคนในองค์กรให้มีไฟมีพลังคิดบวกนะให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจใช้ศักยภาพตัวเองให้มันมากขึ้นนะคะเชิญเขาได้ปลุกยักษ์ได้เลยนะคะรับรองว่าสุดยอดนะกลับไปออฟฟิศระเบิดเลยครับผมพลังงานบวกเต็มเปี่ยมโอเคไหมคะ <laughs> เอาละค่ะติดต่อได้ที่เบอร์ 0816681561 นะคะ 0816681561 นะคะ เอาละค่ะไว้โค้ชเอาสิ่งดีมาให้อีกนะคะ ด้วยรักจากใจโค้ชแซกตันศิริค่ะ